อาตมาบางทีอยากจะกล้าพูดเลยว่า อ่านตำรามามากกว่าด้วยซ้ำนะครับ นะ ชั่วโมง ปฏิบัตินะฮะ ผ่านมามากกว่าเยอะนะครับ แล้วก็ยังไม่เคยคุยเลยฮะไม่เคยไปคุยคุยข่มเลยนะฮะทีวีก็ออกมาทุกช่องมากกว่าเขานะครับ อาตมาไปออกมาเกือบทุกช่องนะครับ เป็นข่าวมาทุกช่องนะ หาว่าเราไปเกาะกระแสเขาดังยังเขายังคุยตัวเขาเองนะว่ามาเกาะกระแสเขาดังมันไม่ใช่หรอก นะฮะเดี๋ยวก็ดับ นะดังแบบนี้เดี๋ยวก็ดับ ดับไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดด้วยอะไรอย่างนี้ฮะ ถ้ามีการตรวจสอบขึ้นมานะครับ ไปรับเงินรับจ็อบมาจากศาสนามาทำลายพุทธศาสนานะครับ มีการตรวจสอบขึ้นมาจะยุ่งนะครับขนาดบริษัทใหญ่ นะครับ โตนะครับ เขายัง นะครับไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรงเลยฮะดารงดารา ยังเกิดปัญหายังล่มสลายได้นะครับ คึกฤทธิ์โสธิพโลเป็นไงอาจารย์ของเขานะครับ อืมคงเห็นว่าไปไม่รอดนะฮะเขาถึงไปเกาะสายกรรมฐานไปเกาะหลวง ตาบัวไปเกาะ นะครับ วัดป่านาคำน้อยหลวงปู่อินทไหว อย่างนั้นหรือเปล่านะฮะ ไปเกาะสายกรรมฐาน สิ่งที่อาตมายังตั้งคำถามก็คือสงสัยว่าในเมื่อเขายากจนขัดสนขนาดนั้นนะเอาเงินล้านห้าไปที่ไหนไปถวาย หลวงปู่อินทวาย เอาเงินที่ไหน มันก็แปลกดีนะ ปัญหาเกิดขึ้นมากมายนะครับ ชีวิตผู้คน เมื่อเรา ปัญหาคือปัญหาจากการทำมาหากินนะการกินการอยู่ ปัญหาชีวิตนะปัญหาสังคม <laughs> ปัญหาการเสพข่าว ถ้าเราเอามาปรุงแต่งนะครับมายึดมั่นถือมั่นมันก็มันก็ทุกข์นะครับ เพราะนั้น ชีวิตนะครับมันต้องมีศิลปะ ในการที่จะ เรียนรู้ในการใช้ชีวิตด้วยการอยู่กับปัจจุบันนะครับอยู่กับตัวเองเป็นสำคัญ ต้อง อืมคือคือมันจะปัญหามันจะวางได้เนี่ยนะครับมันต้องเข้าใจนะครับเข้าใจ แล้วถึงจะปล่อยถึงจะวางได้ วันนี้ดูมีอยู่คลิปหนึ่งนะ น่าจะเป็นแพรรี่มั้งครับ หรือว่า เห็นบอกจะถวายคดีให้อาตมาสองใบ <laughs> นะฮะ ก็นะครับ อาตมาก็ใช้สิทธิ์นะในความเป็นพระสงฆ์ในการรักและห่วงใยพุทธศาสนา สังคมชาติบ้านเมือง เห็นต่าง นะฮะเนี่ยถ้าเขาฟ้องมาแล้วก็เราก็รับนะครับนะฮะสู้ไหวก็สู้สู้ไม่ได้ก็แพ้ไปนะฮะก็ติดคุกไปอืม อาตมานี่มันแปลกนะฮะ คือคือคดีที่อาตมาไปฟ้องเนี่ย
ดึงมีน้ำจิตน้ำใจดึงเข้ามาในไลน์นะครับไลฟ์สดนะครับ นะหลังจากนั้นก็ โทรมาก่อกวนอาตมามาข่มขู่อาตมานะฮะตกลงเนี่ย นะฮะ ตกลงเนี่ย คุณเข้ามา เข้ามาในไลน์เนี่ย นะครับ เพื่อจะมาฟังเพื่อจะมาเรียนรู้เพื่อจะมาศึกษาธรรมะหรือเพื่อจะมาหาเรื่องนะครับ <laughs> นะฮะ เนี่ยไลน์ ไลฟ์สดอาตมาเนี่ยอาตมาเนี่ยก็แฟร์กับทุกคนนะครับ ให้ความรักความเมตตากับทุกคนนะครับคุณจะเข้ามาดงมาด่าให้เป็นที่ระบงระบาย <laughs> นะฮะแต่การที่ นะฮะเข้ามาไลฟ์สดแล้วมาถามนะข้อศีลข้อธรรมโน่นนี่นั่นนะครับ นะฮะถามศีลพระนะฮะพระจำไม่ได้หมดหรอกนะท่องปาฏิโมกข์ได้ก็จำไม่ได้หมดหรอกนะ อืมเราก็ถามศีลห้าง่ายๆมันก็ตอบไม่ได้นะครับพอเสร็จจากไลน์แล้วมันโทรมาข่มขู่นะฮะท้าตีท้าต่อยนะ มันนะเพราะว่า เนี่ยชีวิตของอาตมาเนี่ยนะไม่ต้องตีไม่ต้องต่อยไม่ต้องฆ่าไม่ต้องแก้ <laughs> เดี๋ยวก็ตายฮะเดี๋ยวก็ตายจากโลกนี้ไปนะครับชีวิตคนเราไม่ได้อยู่ยั่งยืนยาวนานแล้วครับ อืมอย่ามาก่อกรรมอย่ามาสร้างเวรสร้างกรรมเลยนะครับอืมเดี๋ยวอาตมาตายก่อนแล้วนะฮะตอบไม่ได้นะครับพอเสร็จจากไลน์แล้วมันโทรมาข่มขู่นะฮะท้าตีท้าต่อยนะ มันนะเพราะว่า เนี่ยชีวิตของอาตมาเนี่ยนะไม่ต้องตีไม่ต้องต่อยไม่ต้องฆ่าไม่ต้องแก้ <laughs> เดี๋ยวก็ตายฮะเดี๋ยวก็ตายจากโลกนี้ไปนะครับชีวิตคนเราไม่ได้อยู่ยั่งยืนยาวนานแล้วครับ อืมอย่ามาก่อกรรมอย่ามาสร้างเวรสร้างกรรมเลยนะครับอืมเดี๋ยวอาตมาตายก่อนแล้วนะฮะฆ่าอาตมาอาตมาตายก่อนเดี๋ยวอาตมาก็ เอ่อไปเป็นผีพี่เลี้ยงนะครับเดี๋ยวจัดคืนให้นะ <laughs> ไปเป็นผีพี่เลี้ยงก็จัดคืนรับน้องซะหน่อย <laughs> เออ ก็ action ไปอย่างนั้นแหละครับนะ action ไปอย่างนั้นแหละครับไอ้ที่ถามที่ตอบนะครับ อืม ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดไม่ได้มีอารมณ์นะฮะ เขาอะไรเขาเรียกว่า ก็ action ไปตามบทบาทนะครับอืม สง สงสัย สงสัยคือคือเราก็รู้อยู่นะครับว่า ไอออกมาไลฟ์สดนี่นะฮะจะมีนักข่าวนะครับมีทนายความเข้ามาดูแล้วก็เอาไปโมงเช้าที่จะถึง ในข้างหน้านี้นะครับ ก็ โซเชียลนะฮะทีวีหลายช่องก็นำเสนอข่าวความเคลื่อนไหว และที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือคุณกันจอมพลังนะฮะ ก็นัดหมาย คนที่จะไปเชียร์ไปให้กำลังใจคุณหนุ่มกรรชัย เอ๊ะทำไมจะต้องไปเชียร์ทำไมจะต้องไปให้กำลังใจนะฮะคุณหนุ่มกรรชัยนี่ไม่น่าจะเสียพลังใจอะไรมั้งนะฮะเพราะแก กำลังใจแกดีอยู่แล้วนะฮะ ทำไมหนุ่มกรรชัยต้องเอ่อต้องมีกำลังใจไปขนาดนั้นเลยเหรอนะฮะ ก็ก็เห็นคุณกันจอมพลังมานะฮะ ก็วันนี้ก็เลยเอาโกย นะฮะ เอาเอาโกยพลังมา มามาด้วยนะครับ หุ่นหุ่นพอฟัดพอเหวี่ยงได้ไหมฮะ นะฮะหุ่นหุ่นพอฟัดพอเหวี่ยงได้นะฮะดูนะอืม ก็ แน่นอนฮะ เป็นเป็นประเด็นทางสังคมนะครับเป็นปัญหาทางสังคมที่จะต้องถกกันเถียงกันมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับนะฮะพระพุทธศาสนาเป็นสถาบันหลักของชาตินะครับที่เราจะมาพูดให้ร้ายนะครับให้เสื่อมเสียโดยฝ่ายเดียวนะครับ โดยที่ โดยที่ปราศจากนะข้อมูลความจริง นะฮะ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับ แล้วก็นัดหมายนะฮะนัดหมายว่าอืม อยากจะ ตามที่คุณหนุ่มกรรชัยเขาพูดเอาไว้ในรายการนะครับ ว่า แพรรี่ไพวันนะฮะ เบียร์ตื่นธรรมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับพระครูปลัดธีระหรือไม่ เขาก็บอกว่าพร้อมนะฮะอาตมา เป็นประเด็นทางสังคมนะครับเป็นปัญหาทางสังคมที่จะต้องถกกันเถียงกันมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับนะฮะพระพุทธศาสนาเป็นสถาบันหลักของชาตินะครับที่เราจะมาพูดให้ร้ายนะครับให้เสื่อมเสียโดยฝ่ายเดียวนะครับ โดยที่ โดยที่ปราศจาก ข้อมูลความจริง นะฮะ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับ แล้วก็นัดหมายนะฮะนัดหมายว่าอืม อยากจะ ตามที่คุณหนุ่มกรรชัยเขาพูดเอาไว้ในรายการนะครับ ว่า แพรรี่ไพวันนะฮะ เบียร์ตื่นธรรมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับพระครูปลัดธีระหรือไม่ เขาก็บอกว่าพร้อมนะฮะอาตมาก็บอกว่าพร้อมนะฮะ ก็หลังจากไปยื่นหนังสือได้ เวลาสิบโมงแล้วนะครับ นะฮะ ก็ แน่นอนฮะไปนั่งคุยกับ โหนกระแส นะครับคุณหนุ่มจะว่ายังไงนะครับ ปัญหาคือว่า จะกล้าหรือเปล่า แพรรี่จะกล้ามาหรือเปล่านะครับเพราะอะไร ทำไมอาตมาถามอย่างนี้นะครับ ก็เพราะว่าในรายการเนี่ยเขาก็ไม่มั่นใจว่าอยากจะมาเจอด้วยหรือเปล่า และที่สำคัญหลังจากออกรายการไปแล้วก็ ไป นำเสนอเพื่อที่จะแจ้งความดำเนินคดีปิดปากอาตมาเหรอนะฮะไม่ให้อาตมาพูดความจริงเหรอไม่ให้อาตมามีเวทีในที่ สาธารณะของสังคมเหรอมันไม่ใช่มั้งนะเพราะว่า มีความรู้มีความสามารถมีสติปัญญานะครับมีข้อมูลอะไรก็มามาโต้นี่ฮะมามาถกมาเถียงกันเนี่ยนะครับอาตมาเนี่ย อืมโอ